ฮัลโหล สวัสดีครับพบกับ Minecraft สำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะในภาคนี้นะฮะ ผมก็จะมารีวิวนี่นะฮะ Minecraft ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง นะฮะ บิวหกเลย ก็ออกมากันอีกแล้วนะครับ ก็ออกมาเรื่อยนะครับ เป็นบิวนะฮะ อันนี้ก็บิวหกแล้วนะฮะผม นะครับผม ของนะครับก็ ปกติครับไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาครับ ไปดูของกันเลย อ่า ของมันมีอยู่แค่นี้ครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามา อ่า มันมีแต่ไอ้นี่ครับ ที่มุมมองแบบนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ข้างหลังปุ๊บ หน้า อันนี้ปกติครับ นี่ครับ ถ้าเปิดสุดแล้วครับ อ๋อ มันจะเห็นหน้าเราเลย นะครับผม ก็มันรีวิวแค่นี้นะฮะ ลิงก์โหลดนะครับ ก็อยู่ข้างล่างเลย ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ โอเค รอแป๊บนึง ค้างแล้ว ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ